อ่ะ เรามาดูกันนะ อีกข้อหนึ่งนะของข้อสอบสอวนนะ ข้อสอบโจทย์ข้อนี้เป็นโจทย์ของข้อสอบสอวนซึ่ง ค่อนข้างมีความซับซ้อนข้อนี้น้องๆจะต้องรู้ทริคถ้าไม่รู้ทริคข้อนี้ทำไม่ได้เลยนะ น้องๆจะมีความรู้สึกเลยว่าโอ้โหข้อนี้ใครจะทำได้วะใครจะไปรู้ว่าสมการมีสมการเดียวตัวแปรมีสองตัว มันจะทำยังไงเรามาดูกันนะเรามาดูกันแวบนี่นะดูโจทย์ สังเกตโจทย์เขาเนี่ยสมการเป็นอย่างเงี้ยเขาบอกให้ x กับ y เป็นจำนวนจริงที่สอดคล้องกับสมการแสดงว่าหนึ่งมันต้องเป็นจำนวนจริงแล้วนะเมื่อมันเป็นจำนวนจริงปุ๊บทำยังไงนะมันมีสังเกตเด็กๆสังเกตนะ ข้อนี้สมการมีแค่สมการเดียวอ่าเดี๋ยวครูขยายนิดนึงนะจะได้ดูชัดๆนะสังเกตดูสมการนี้มีสมการเดียวแต่มีตัวแปรถึงสองตัวนะแต่มีตัวแปรถึงสองตัวเพราะฉะนั้นข้อนี้มันจะต้องมีเทคนิคที่ทำอย่างไรมันถึงจะทำให้จบภายในสมการสมการเดียวแล้วเรารู้ค่านะเด็กๆจะต้องมีประสบการณ์นะเจอโจทย์สไตล์เนี่ยเด็กๆจะต้องมีประสบการณ์เลยว่าเฮ้ยข้อนี้นะมันจะต้องเป็นลักษณะที่ทำอย่างไรนะครูบอกเลยครูบอกเลยเจอโจทย์ลักษณะเนี้ย ขั้นแรกน้องจะต้องลองพยายามทำให้กรณีตรงเนี้ยเป็นกำลังสองสมบูรณ์ได้ไหมโดยที่ไม่สนใจตรงนี้เพราะว่าไอ้ตรงเนี้ยมันสามารถจะมาบวกเข้าลบออกได้ตัวนี้ก็เหมือนกันสามารถทำให้เป็นกำลังสองสมบูรณ์ได้ไหมโดยที่ไม่สนใจตัวนี้นะเด็กๆจะสังเกตว่านะเด็กๆจะสังเกตว่าไอ้ตัวนี้นะไอ้ตัว สี่ วาย กำลังสองเนี่ยไอ้ตัว สี่ วาย กำลังสองลบ สิบสอง วาย เนี่ยนะ ถ้าเกิดอยากจะทำให้มันเป็นกำลังสองสมบูรณ์เนี่ยหน้าตาของมันจะเป็นยังไงนะเดี๋ยวครูจะเขียนให้ดูนะหน้าตาของมันก็จะเป็นลักษณะตรงนี้นะมันจะมีค่าเป็นให้เด็กๆลองจัดรูปดูก่อนตรงเนี้ยลองจัดรูปดูตรงนี้มันจะเป็น สอง วาย ทั้งหมดกำลังสองนะอันนี้เครื่องหมายเป็นลบก็เป็นลบสองคูณหน้าหน้าคือ สอง วาย หลังควรจะเป็นอะไรมันถึงจะได้เป็น สิบสอง วาย แสดงว่าไอ้ตัวหลังเนี่ยมันควรจะเป็นเลขอะไรมันควรจะเป็นเลขสามแล้วค่อยไปบวกด้วยสามยกกำลังสองสังเกตนะเทอมนี้กับเทอมนี้เท่ากันเรียบร้อยละเทอมนี้กับเทอมนี้เท่ากันเรียบร้อยละแสดงว่านะการที่มันจะเป็นกำลังสองสมบูรณ์ได้สิ่งที่เราต้องทำคืออะไรเราต้องบวกเก้าเข้าไป แล้วจะเป็นกำลังสองสมบูรณ์ได้ นะนี่คืออันแรกที่น้องจะต้องทำความเข้าใจกับมันเพราะฉะนั้นนะจากตรงนี้นะจากตรงนี้เด็กๆจะสังเกตว่าไอ้ตัว สี่ วาย กำลังสองลบ สิบสอง วาย เนี่ยที่มันบวกยี่สิบห้าเราก็เป็นบวกเก้า แล้วค่อยไปบวกสิบหกอย่างนี้ โอเคไหมไอ้ก้อนก้อนนี้นะไอ้ก้อนก้อนนี้เราทำตรงนี้ เพราะฉะนั้นจากตรงนี้เราจะได้อะไรนะเราจะได้เป็น สอง วาย ลบด้วยสามทั้งหมดยกกำลังสองบวกด้วยสิบหก นะไอ้ตัวนี้คืออะไรนะไอ้ตัวนี้ก็คือก้อนก้อนนี้ ก้อนก้อนนี้ทั้งก้อนเวลาทำให้อยู่ในรูปกำลังสองสมบูรณ์เราจะทำได้เป็นตรงนี้ โอเคไหมนะพักเอาไว้ต่อไปเรามาดูอีกตัวหนึ่งนะเรามาดูอีกตัวหนึ่งคือตัวอะไรคือตัว สี่ เอ็กซ์ กำลังสองนะไอ้ตัว สี่ เอ็กซ์ กำลังสอง บวกด้วย หก เอ็กซ์ เนี่ย นะแล้วก็บวกด้วยสี่เนี่ยจะสังเกตว่าไอ้ตรงนี้โอเคว่ามันเป็น สอง เอ็กซ์ ทั้งหมดกำลังสองก็จริงเวลาเป็น สอง เอ็กซ์ ทั้งหมดกำลังสองปุ๊บไอ้เทอมกลางมันต้องเป็นสองคูณหน้าคูณหลังใช่ไหมสองคูณหน้านี่เป็นอะไรสองคูณหน้าเป็นสี่ สี่คูณอะไรได้หกไม่มีนะเมื่อไม่มีปุ๊บสิ่งที่เราต้องทำคืออะไรรู้เปล่าสิ่งที่เราต้องทำก็คือเราจะต้องพยายามปรับรูปตัวนี้ให้ทำให้เป็นกำลังสองสมบูรณ์ได้โดยเทคนิคใช้ทำยังไงหาตัวที่มาคูณตัวนี้แล้วเวลาคูณสองตัวนี้เข้าไปปุ๊บแล้วไอ้สองตัวนี้ทำให้อยู่ในรูปของกำลังสองสมบูรณ์ได้ทำยังไงดีเด็กๆนะทำยังไงดีเรามาดูกันนะเรามาดูกันเราจะคูณด้วยนะเราจะลองคูณไปเรื่อยๆนะตัวคูณที่เราคูณเนี่ยนะเวลาเราทำในเศษกระดาษเราค่อยๆไล่ไปไล่ไปแล้วสิ่งที่เราพบคือเราคูณด้วยสี่แล้วมันจะได้ เราคูณด้วยสี่แล้วมันจะได้มันจะได้อะไรเด็กๆดูนะ สังเกตดูไอ้ตรงนี้ถ้าเกิดเราเอามาคูณด้วยสี่สิ่งที่เราได้คืออะไรมันก็คือเป็น สิบหก เอ็กซ์ กำลังสองบวกด้วย ยี่สิบสี่ เอ็กซ์ แล้วก็บวกด้วยอะไรบวกด้วย สิบหก นะตรงนี้เราคิดเหมือนเดิมเลยนะเราคิดเหมือนเดิมเลยคิดอย่างไรคิดอย่างไรเราก็จะคิดว่าเวลาจะทำให้เป็นกำลังสองสมบูรณ์เราจะได้อะไรเป็นหน้านะหน้ากำลังสองบวกด้วยสองคูณหน้าหน้าคืออะไรหน้าคือ สี่ เอ็กซ์ สังเกตดูเราต้องคูณอะไรถึงจะได้ยี่สิบสี่คูณด้วยสามเพราะฉะนั้นแปลว่าอะไรแปลว่าตัวที่เราจะเอามาใส่ข้างหลังคือสามกำลังสองสังเกตสามกำลังสองเป็นอะไรเป็นเก้านะแต่ตรงนี้เป็นอะไรเป็นสิบหกแสดงว่าตรงนี้ต้องบวกด้วยเจ็ดแล้วสิ่งที่เราได้ตามมาคืออะไรสิ่งที่เราได้ตามมาคือไอ้ตัวนี้มันจะกลายเป็น สี่ เอ็กซ์ บวกด้วยสามทั้งหมดยกกำลังสองแล้วค่อยมาบวกด้วยเจ็ด แต่ไอ้ตัวนี้มันเกิดจากการที่เราคูณด้วยสี่เข้าไปนะไอ้นี้ยังไม่ได้คูณด้วยสี่นะเพราะฉะนั้นเวลาเราจะเอาอันนี้ไปใส่ในนี้เราต้องตรงนี้คูณด้วยสี่เวลาคูณฝั่งนี้เราก็ต้องคูณฝั่งนี้ด้วย เข้าใจปะนะเข้าใจปะนะเพราะฉะนั้นเมื่อเราได้ตรงนี้ปุ๊บเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยเราทำเสร็จปุ๊บสิ่งที่เราต้องทำต่อคืออะไรเดี๋ยวครูลดกระดาษนิดนึงนะแวบขึ้นไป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  นะแวบขึ้นไปนิดนึงนะอ่ะเรามาดูกันเต็มๆของมันจะเป็นยังไงครูเดี๋ยวครูลดนิดนึงนะแวบนิดนึงนะนะขอขยายตรงนี้ออกไปนิดนึงอ่ะคราวนี้เรามาดูกันนะคราวนี้เรามาดูกันเพราะฉะนั้นจากตรงนี้ปุ๊บเต็มๆที่เราได้เราจะได้อะไรเรามาดูกัน นะเราจะมาดูกันอ่ะดู ไอ้ตัวนี้เพราะฉะนั้นจากตรงนี้เมื่อกี้เราบอกว่าไอ้ตรงนี้มันต้องมีเลขสี่คูณเข้าไปมันถึงจะทำได้เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องทำคืออะไรเราจะต้องคูณด้วยสี่ แล้วไอ้ตรงนี้ก็จะเหมือนเดิมอยู่นะบวก หก เอ็กซ์ แล้วก็บวกด้วยสี่ตัวเนี้ยเหมือนเดิมคือ สี่ วาย ยกกำลังสองลบ สิบสอง วาย บวกด้วย ยี่สิบห้า แล้วก็เท่ากับสังเกตตรงนี้เราคูณด้วยสี่อีกฝั่งหนึ่งก็ต้องคูณด้วยสี่เข้าไปด้วย ทันไหมนะเมื่อได้อย่างนี้เสร็จปุ๊บนะเมื่อได้อย่างนี้เสร็จปุ๊บไอ้ก้อนก้อนนี้นะไอ้ก้อนก้อนนี้ มันก็คือตัวนี้ ส่วนไอ้ก้อนก้อนนี้ มันก็คือตัวตัวนี้ เราลองมาแทนค่าใส่ดูนะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราได้คืออะไรเรามาดูกันนะสิ่งที่เราได้ก็คือเราก็จะได้เป็นวงเล็บนะวงเล็บ สี่ เอ็กซ์ บวกด้วยสามทั้งหมดกำลังสองบวกด้วยเจ็ด คูณกับอะไรคูณกับ สอง วาย ลบสามทั้งหมดกำลังสองบวกด้วยสิบหกนะ เท่ากับฝั่งนี้ให้เด็กๆดูนิดนึงนะไอ้ฝั่งเนี้ยตรงเนี้ยเราจะต้องรู้เทคนิคนิดนึงละนะรู้เทคนิคนิดนึงข้อถ้าจะเป็นข้อแบบนี้ได้เนี่ยเด็กๆจำไว้เลยนะเด็กๆจำไว้เลยไอ้ตรงเนี้ยมันควรจะต้อง เป็นศูนย์มันควรจะต้องเป็นศูนย์เพราะอะไรเราถึงมองอย่างนั้นเพราะอะไรเราถึงมองงั้นเด็กๆดูนะถ้าตรงนี้เป็นศูนย์ปุ๊บตรงนี้จะกลายเป็นเจ็ดถ้าตรงนี้เป็นศูนย์ตรงนี้จะกลายเป็นสิบหกแล้วให้ดูฝั่งอีกฝั่งหนึ่งนะให้ดูฝั่งอีกฝั่งหนึ่งไอ้เลขยี่สิบแปดมันคือเจ็ดคูณด้วยสี่ เราเอาสี่ตัวนี้กับสี่ตัวนี้มาคูณกันเพราะฉะนั้นจากตรงเนี้ยนะครูขยับขึ้นไปนิดหนึ่งนะขยับขึ้นไปนิดหนึ่งเราก็จะได้อะไรนะเราก็จะได้ตรงนี้เป็นเจ็ด คูณกับสิบหกเด็กๆสังเกตดูนะเด็กๆสังเกตดูเด็กๆสังเกตดูนะว่าเวลาเราได้อย่างนี้เสร็จปุ๊บจะแปลว่าอะไรแปลว่าไอ้ตัวตัวนี้มีค่าเป็นศูนย์ไอ้ตัวตัวนี้เป็นมีค่าเป็นศูนย์สมการจะเป็นจริงเมื่อสมการเป็นจริงปุ๊บนะนะคราวนี้เราได้แล้วนะเราได้แล้วเราได้อะไรเพราะฉะนั้นจะได้ว่า สี่ เอ็กซ์ บวกสามต้องมีค่าเป็น ศูนย์แล้วก็อีกอันนึงคือ สอง วาย ลบสามก็ต้องมีค่าเป็นศูนย์ โอเคไหมโอเคไหมนะ เมื่อได้อย่างนี้เสร็จปุ๊บคราวนี้เราก็ไปดูต่อละนะเราก็ไปดูต่อละ <coughs> เราก็จะได้อะไรตรงนี้เราก็จะได้เป็น สอง วาย มีค่าเป็นสามแล้วก็ สี่ เอ็กซ์ ก็มีค่าเป็นลบสามทำไมเราถึงทำแค่นี้เด็กๆดูนะเด็กๆดูทำไมเราถึงทำแค่นี้เพราะว่าอะไรเพราะว่าสิ่งที่เขาให้หาคืออะไรสิ่งที่เขาให้หาคือ สอง วาย ลบ สี่ เอ็กซ์ แน่เราได้ สอง วาย มาเราได้ลบสี่ลบเอ้ยได้ สี่ เอ็กซ์ มาแล้ว เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่าสุดท้ายสุดท้ายสุดท้าย เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นขยับนิดนึงนะ เพราะฉะนั้นจะได้ว่า สอง วาย ลบด้วย สี่ เอ็กซ์ ก็จะมีค่าเป็นอะไร สอง วาย คือ สาม ลบกับ สี่ เอ็กซ์ คือลบ สาม นะ เพราะฉะนั้นก็จะได้อะไร สาม บวก สาม มีค่าเป็น หก ตอบ เห็นไหม จะสังเกตว่าข้อนี้นะ ถ้าคนไม่รู้เทคนิคไม่มีทางที่จะทำได้เลย เราไม่มีทางที่จะไปหาได้เลยสมการสมการเดียวมีตัวแปรสองตัว นะ เพราะฉะนั้นเจอโจทย์ลักษณะนี้นะ มันจะต้องอาศัยเทคนิค เพราะฉะนั้นน้องจะต้องรู้เทคนิคนะนะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่น้องจะต้องทำคือหาเทคนิคให้เจอให้เยอะที่สุด เพื่อที่จะนำไปใช้ในการทำอะไร ในการทำข้อสอบ เราไม่รู้ว่าข้อสอบมันจะออกมาไงนะเด็กๆนะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องทำอย่าลืมสิ่งที่ครูบอกคือต้องหาโจทย์ฝึกทำเยอะๆหลายๆแนว เพราะฉะนั้นน้องมาเรียนคอร์สเนี่ยน้องไม่ผิดหวัง เราจะมีแนวโจทย์ให้ค่อนข้างเยอะนะ เยอะมากๆเท่าที่เราจะทำได้ คือเราหาไปเรื่อยๆ แล้วเราก็ลงคลิปไปเรื่อยๆ โอเคไหมครับ โอเคไหม เพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็ ผ่านไปได้แล้วนะ โอเคไหมเด็กๆ โอเคไหมนะ โอเค เดี๋ยวเจอกันคลิปถัดไป and and